ว้าวนี่ค่ะ เนื้อด้านในก็จะเด้งๆนุ่มๆค่ะแบบนี้
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำขนมปังก้อนเมฆนะคะเริ่มกันเลยค่ะวิใช้ไข่ไก่จำนวน3ฟองตอกลงไปเลยนะคะ ตอกทีละฟองค่ะเพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เน่าหรือเปล่า ถ้าไม่เน่าก็เทใส่กระมังค่ะ พอตอกไข่เสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือให้สะอาดเลยนะคะแล้วทำการแยกไข่แดงออกค่ะเราจะใช้แต่ไข่ขาว พอแยกเสร็จแล้วเราก็ทำการตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูค่ะ ผ่านไปเพียง1นาทีก็ขึ้นฟูได้แบบนี้แล้วนะคะให้เราเติมน้ำตาลทรายลงไป2ช้อนโต๊ะ แล้วตีต่อให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วตีต่อไป ผ่านไป2นาทีหยุดเครื่องค่ะเนื้อที่ได้ก็จะแน่นๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะลักษณะนี้ให้เราพักก่อนค่ะเพื่อที่จะผสมสี ขั้นตอนนี้นะคะถ้าใครชอบหลายสีก็สามารถแบ่งตัวไข่เนี่ยค่ะออกไปเป็น2ถ้วย3ถ้วยได้เพื่อที่จะผสมเป็น2สีหรือ3สีนะคะแต่วันนี้วิทำเป็นสีเดียวก็คือสีชมพูค่ะดังนั้นวิจึงหยดสีลงไปได้เลยค่ะสีเดียวเลยแล้วทำการปั่นต่อให้สีเสมอกันนะคะ พอสีเสมอกันเข้ากันดีแล้วก็พอได้ค่ะ แล้วก็ตักเนื้อขนมของเราใส่ลงบนแผ่นฟอยล์นะคะ ตักลงไปให้หมดเลยค่ะพอหมดแล้วก็ให้เราปาดให้เรียบร้อยค่ะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ให้เรานึกถึงก้อนเมฆค่ะก้อนเมฆเขาจะมีหลายๆรูปแบบนะคะนี่ค่ะปาดตามใจเราได้เลย พอเราปาดได้รูปแบบที่เราพอใจแล้วก็ให้นำไปเข้าเตาอบค่ะวิก็ได้วอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะตอนนี้ร้อนแล้วค่ะเปิดออกมาได้เลยนำใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดตู้ วิใช้อุณหภูมิในการอบนะคะ150องศาเปิดไฟบนไฟล่างค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการอบเป็นเวลา25นาที ครบ 25 นาทีแล้วมาดูขนมปังก้อนเมฆของวิค่ะ นี่นะคะ เอาออกมาเลย ว้าว สีเหลืองหน้าเหลืองกำลังพอดีเลยค่ะนำใส่จานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ น้ำหนักของเขาก็จะเบาๆนะคะ เดี๋ยวลองดีดฟังเสียงค่ะ นี่ค่ะ น่าจะขึ้นกรอบนะ ว้าวนี่ค่ะ เนื้อด้านในก็จะเด้งๆนุ่มๆค่ะ แบบนี้ ชิมเลยค่ะ ถ้าไม่กินตอนร้อนนะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นก็สามารถกินได้ค่ะ ไม่ยุบตัวค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบเบาๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็ด้านในจะเหมือนไข่ตุ๋นนะคะ ค่ะ ข้างในจะเหมือนไข่ตุ๋นแต่ว่า สุกแน่นอนค่ะ สุกแล้วอบนานขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาเป็นแบบนี้เองโดยธรรมชาติค่ะ อร่อยค่ะ ทางบ้านลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ